หืม ดูครับขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา ปั๊บสามพันห้าร้อย โอเคนะครับก็กราบสวัสดีครับพบกับผมนะครับไอ้หนานแดงคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือบอกเลยนะครับวันนี้นะครับไอ้หนานแดงจะพาทุกคนมาเล่นเกมนี้เหมือนเดิมนะครับ Lucky Neko หรือว่าเนโกะลัคกี้ครับไอ้หนานก็ชอบอู้ไปสลับไปสลับมานะครับทุกคนเนาะแต่ก่อนที่เราจะเล่นกันนะครับทุกคนไอ้หนานบอกเลยว่าเราต้องไปดูวิธีการเล่นต่างๆก่อนนะครับทุกคนเนาะบอกเลยว่าง่ายๆครับทุกคนดูนี่ซ้ายมือของไอ้หนานนี่ครับที่ไอ้หนานโชว์ให้ทุกคนดูนี่กับวิธีการเล่นต่างๆครับง่ายๆครับทุกคนเนาะไอ้หนานอยากให้ทุกคนลองมาดูกันครับ ดูครับเราต้องดูนะครับเสียเวลาเนาะเล่นกันเลยดีกว่าวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทุนห้าร้อยบาทนะครับทุกคนเนาะบิดหกสิบบาทครับไม้ละหกสิบบาทเนาะ auto spin ไปเลย ห้าสิบไม้ครับทุกคนดูครับหืมบัตตันได้กับมาแล้วครับแปดร้อยบาทครับทุกคนหืมสี่ร้อยสามสิบสองบาทมาแล้วครับทุกคนปาติโทคูณสิบหนึ่งพันแปดร้อยมาเนาะเนาะครับทุกคนสามสิบบาทมาแฮมแล้วครับอือหือสี่ร้อยสามบาทครับทุกคนปาติโท ปอละครับปอแล้วปอแล้วบัตต้องการ scatter ครับทุกคนวันนี้ดูกะครับโอ้โห อันนี้ไอ้หนากล้าเล่นมาได้นะครับทุกคนปาติโท ดูกะครับทุกคนดูไม่อยากจะโม้ครับดูครับ เงินรางวัลเมกะสตันขึ้นมาหน้าไอ้หนานกำแทบงงครับทุกคน ขอยาพาราด่วนเลยครับตอนนี้เมาหัวไปหมดแล้วครับงงครับทุกคนดูกะปาติโท สุดจัดขนาดนี้ครับ ดูครับขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา ปั๊บสามพันห้าร้อยสิบหกบาท ครับผมบอกเลยสุดจัดขนาดนี้ทุกๆคนต้องมาเล่นกับไอ้หนาละครับเนาะวันนี้ไอ้หนาคิดว่าไอ้หนาก็ขอ ปอละครับเนาะดูกับโหเล่นกับเดียวบันไดได้มาแล้วครับสามพันแปดร้อยสามสิบหกบาทครับทุกๆสุดจัดขนาดนี้โอ้ไม่อยากจะมุ่งครับเนาะ ไปแล้วดีกว่าครับวันนี้ไอ้หนาขอลากลับไปก่อนนะครับแล้วคลิปหน้านะครับไอ้หนาจะพาทุกคนมาเล่นเกมอย่างนะครับก็อย่าลืมมารับชมรับฟังกันตัวนะครับเนาะวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย